สวัสดีครับ มาติดตามอัปเดตกันต่อนะครับ ช่องฝากช่องนี้นะครับ ของดีอีสานนะครับ นี่มาอัปเดตวันนี้ครับ
สวัสดียามป้ายายแดงสวัสดีค่ะคุณเดือนนะคะ
ฮะ เฮ้ยลุงอ๋อลุงมาแล้ว
ตอนนี้เรา มาดู
ลุงมาแล้วนะฮะ
การ
ไม่ได้ไปวัด
แป้งแล้วนะคะ
เอายังลุง แค่บ่ จังหน่อยได้จังหน่อย แรงครบกันแรงครบกัน เอาเอาแค่เอาแค่ขึ้นวัด ดอกไม้ ดอกไม้นี่เขาไว้ปลูกบ่ <coughs> อันนี้อันนี้เขาต้าไว้ คล้ายๆเขาต้าไว้ปลูก
นู่นไปวางไว้บนนู่น
หืม
แค่นี้ก็ได้
อืม คล้ายๆเอาไว้ปลูก
ตรงปูนแดงที่เอาปูนแดงวาง
เธอคือใคร เธอคนนั้น จะเลิกเอาไว้ อืมพอดีลุงต้องเอาแค่ ต้องเอาแค่ไปนะฮะไปตักให้ คืนให้วัดนะครับ นี่ก็เลย ต้องเอาของมาเทนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเขา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแรงยังไม่ครบ
พี่น้อยพี่น้อยนี่พี่น้อยนี่คว่ำก่อน
ฮะความ
ตั้งเพื่อจะได้เอาตัวนี้ขึ้นมารถ
เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหม หนักนะคราวที่แล้วอ่ะ
หนักนะหนักมากตัวเนี้ยหนักสุดแล้วนี่ ตัวนี้มั้งใหญ่สุดอ่ะ
เพราะใครเรียกใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อาร์ตมานี่ก่อนนะอาร์ตอาร์ต
สองสี่หนึ่ง
ความไปก่อนความไปก่อน
โอ้ย
ค่อยนะคะ
มันไม่เบาเอาลงไปเลยลงเลยมันจะหักลงเลย ลงก่อนลงลงเลยเลย
ให้ตรงให้ตรง
เพราะเราเอาขาดึงยาง
มามาทางพี่แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ไม่แบ่งครึ่งนะมาเลยมาเลยมาหลายคนก่อนมารับก่อน
มาทางนี้เลยมาทางหลังนี่เลย
มันมาลุงก่อน
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แคทไหวไหมถ้าไม่ไหวไม่ต้องเข้านะ
ย้ายย้ายไหวไหม
ไปแค่ไม่ต้องนะไปแค่เด้อ
มามาพี่แหวงยืนเฉยเลยมานี่มันจะหนีบมือมานี่ดิโอ้โหทางยกได้ก็พี่ไม่มา
ไปทั้งพ้นพี่อ๋อไปทั้งพ้น
อืม
โอเค
เอาตรงนี้เข้าเลยครับ
นู่นนู่นไปข้างหน้าเลย
นี่นี่นี่
ข้างหน้าต้องยกสูง
เดี๋ยวนะนี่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 
ครับ
หืม
เออ
ครับ ยกท่วมท่วมท่วมไหลนะครับ
เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
เอายกขึ้นมา
ยก
นะครับ หนึ่งสอง
เออ
เอาไป
เอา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 ลงโอเค ดันมาดันมา
ขอลองยังพี่แบง
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
ยิ้มยังนั่นแหละ พอพอ
พอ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 
เอาเชือกเราไปไหนหมดล่ะ
เชือก นี่ไงข้างล่าง
ไม่เชือกเขียวไปไหน
อยู่ข้างในมันรถในรถ
พี่อารีพร ดันคืนหน่อยเร็วหาอะไรมาลองหน่อย กระดาษมาลองหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละ เชือกอยู่ในรถ
ยังไม่เอาเอาไปเราใช้นี่
ป้าไปเอาเชือกมาไปเนี่ย
ใช่นั่งไปเหมือนเดิม
ไหนเชือกเราไปไหน
อยู่ในรถหมด ก็เส้นเดียวก็พอ
อยู่เวอร์เส้นเดียว
มีคนนั่งไปด้วยไง เอ้า
ไหนเชือก
ผ้าไม่ใช่
เชือกอยู่ไหน
เชือกอยู่ในรถในกระบะ ในกระบะรถ
ถามลุงครับ
อืม
เอาไปใช่ครับลุงสวัสดีครับ
เอาไปคืนวัดครับเอาไปคืนวัด
เอาไปให้หนุ่มต้นกับพี่โลอยู่บ้าน
เย
อัน้นี้
โอ้ยเตียงนี่ก็สุดยอดเลย นอนสบายเลยนะครับ มีลังก้าเลยนะครับ ลุงเจ้าขึ้นไปภูหลวงนะครับ เอาขึ้นวัดเอาขึ้นไปวัดนะฮะ เตียงนี้เตียงดีนะครับไม้ดีเลยเดี๋ยวเราก็ไปช่วย
ใช่ พี่ล็อกบนล็อกบนแล้วก็ดึงลงมา ล็อกก่อน
ผู้ใดโอ้สบายเลย
อืม
นะครับ เอาขึ้นไปวัดภูหลวงเนาะ ฮะ
เออเออกูตามหาอยู่
เอาไปคืนวัดผู้หลวง ขึ้นวัดผู้หลวง
ขึ้นไปวัดภูหลวงครับ
เอาไปห้องเราผมน้ำไปได้ครับ
ขึ้นไปภูหลวง ตอนแรกว่าไปให้บ่าวต้นนอน
แล้วก็เอา ดันไปยัง ดันสุดแล้ว
อ๋อ
ดันสุดแล้วโอเค
เอาอยู่มาเช็ด จะมาจอรถยังนี่
เดี๋ยวอีกเสียงนึงไหม
ฮะ
เดี๋ยวอีกเสียงนึงไหม
เอาจักเตียง
ไม่อยากว่าไปนั่ง
จักเตียง
เอาเพราะเราเขาวัด
หลังบ้านหลังบ้าน
เอาจักเตียง หลังไหน
หลังบ้าน หลังหลังร้าน ข้าวใสอ่ะ
อ๋อหลังร้านปลาคำใส
เออไปเอาตัวนั้นไป
โอ้ตัววุ้นตัววุ้นตัวตัวใหญ่ผัว อันนี้อันนี้ไม่ใช่ใช่ปะ ใช่มดเอา
นี่กับแมน
เอาเอาหลังป้าคำใสก่อน
ค่ะตอนนี้ก็จะย้ายย้ายรถนี้ไปไปบนที่วัดหลวงนะคะ
ยกแค่ครับผมคุณ สลาดีนะยกแค่ไปที่สำนักสงฆ์ภูหลวงนะ
โอเคครับงั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่วัดนะครับ ขอบคุณมากครับ